บางครั้งบางทีเราก็มองข้ามสิ่งง่ายๆไปอย่างเช่นแตงกวาครับ แตงกวาเนี่ยสามารถทำกับข้าวได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเรานำมาผัดเนี่ยครับก็จะน่าทานมากๆใส่นู่นนิดนี่หน่อยนะครับผมออกมาก็น่าทานเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำแตงกวาผัดใส่หมูแบบง่ายๆ ผักกรุบกรอบน่าทานเลยครับ สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้เป็นกับข้าวง่ายๆจริงๆครับผมไปเดินตลาดมาครับ เจอแตงกวาสวยๆก็เลยวันนี้จะมาทำผัดแตงกวาใส่หมูทานครับแบบง่ายๆเลยครับไม่ได้ทานนานแล้วนะครับ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากมายไม่ยุ่งยากเลยครับ ก็จะมีแตงกวาครับหั่นให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเลยครับ เนื้อหมูครับผมกระเทียมสับครับ แล้วก็จะใส่เป็นมะเขือเทศลงไปด้วยนะครับ มาลงมือผัดกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยพอครับ จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอมก่อนครับ พอกระเทียมเหลืองหอมแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยครับ เนื้อหมูก็หั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะครับ เวลาผัดออกมาจะได้นุ่มน่าทานนะครับ คราวนี้ก็มาปรุงรสกันครับด้วยน้ำมันหอยเลยครับ ประมาณหนึ่งช้อนครับ ซีอิ๊วขาวครับประมาณสักสองช้อน หรือว่าใส่ตามความชอบก็ได้นะครับ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ใส่ให้พอดีด้วยนะครับ ให้พอดีกับวัตถุดิบของเราด้วยนะครับ ผัดเนื้อหมูสุกแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปพอคลุกคลิกนะครับ ไม่ต้องเยอะครับ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปสักนิดหน่อยครับ เพื่อให้ผัดแตงกวาของเรามีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ แม่บ้านผมบอกขอใส่ผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ ปรุงเสร็จแล้วก็ลองชิมดูก่อนนะครับ ให้รสชาติเข้มข้นเลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบสีเข้มๆหน่อยก็ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปนะครับ จะทำให้ผัดของเรานั้นสีเข้มขึ้นน่าทานขึ้นไปอีกครับ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่แตงกวาลงไปได้เลยครับ แตงกวาใครชอบมากหรือว่าน้อยก็ใส่ได้ตามความชอบนะครับ จะหั่นเป็นรูปทรงนี้หรือว่าจะหั่นเป็นรูปทรงต่างๆ ชอบแบบไหนก็หั่นตามนั้นได้ตามความชอบนะครับผม ผัดแตงกวาสักพักหนึ่งก็ใส่มะเขือเทศลงไปได้เลยครับ ใส่มะเขือเทศลงไปเพื่อเพิ่มสีสันด้วยนะครับ ให้น่าทานมากยิ่งขึ้นครับ พอเราใส่มะเขือเทศลงไปก็ผัดต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ รอแค่แตงกวาพอสุกกรุบกรอบก็พอนะครับ ไม่ต้องผัดนานเกินไปนะครับ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ผัดแตงกวาใส่หมูแบบง่ายๆ ผักกรุบกรอบสีสันสวยน่าทานเลยนะครับ นี่ขนาดผัดไม่เยอะนะครับ แตงกวาประมาณครึ่งกิโลกรัม ผัดเสร็จแล้วเทใส่ถาดแทบจะไม่พอใส่เลยนะครับ ได้ถาดเต็มๆโตๆกันเลยครับผม ฟันกรุบร้อนๆเลยครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ขอตัวไปคดข้าวเตรียมรอเอาไว้เลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็ลองไปผัดทานได้นะครับ สูตรนี้ง่ายๆเลยครับ บางครั้งเราก็มองข้ามสิ่งที่ง่ายๆไป อย่างเช่นผัดแตงกวาใส่หมูเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ อย่างเช่นแม่บ้านกับผมก็เหมือนกัน บางทีก็มัวแต่หากับข้าวที่มันยุ่งยากนะครับ ลืมไปว่าสิ่งที่ใกล้ตัวเรานี่แหละทำง่ายๆนี่แหละอร่อยที่สุดแล้วก็ทำง่ายด้วยประหยัดเวลาด้วยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุขนะครับ ทุกท่านสวัสดีครับ